ไข่ขาวแปดฟองทุกคนได้ปริมาณโปรตีนประมาณ ยี่สิบสี่ กรัมนะคะ แต่หน่อยกินไม่ไหว ถ้าเกิดว่าใครกินไม่ไหวเหมือนเรา เราแนะนำโปรตีนเจลลี่นะคะ มีสามรสชาตินี่เลยค่ะ องุ่นเบอร์รี่แล้วก็ ลิ้นจี่นะคะ เราหยิบโปรตีนขึ้นมาสองซองค่ะ แบบนี้ก็ได้โปรตีนเท่ากับ ยี่สิบหก กรัม โปรตีนมาจากอัลมอนด์และถั่วพีนะคะ หรือถั่วลันถั่วลันเตานั่นเองก็เทียบเท่ากับการกินไข่ขาวแปดฟองแล้ว โปรตีนทานง่ายนะคะรสลิ้นจี่ก็เหมือนกินลิ้นจี่เลยรสองุ่นก็เหมือนกินองุ่นเลยรสเบอร์รี่ก็เหมือนกินเบอร์รี่เลยค่ะหนึ่งหนึ่งซองก็จะประมาณนี้ นี่นะคะหนึ่งชิ้นประมาณนี้ นี่เลยค่ะ นี่ หนึ่งชิ้นนะคะอย่างนี้เลย เทียบเท่ากับการกินไข่ขาวสี่ฟอง เพราะว่าโปรตีนเจลลี่ของเราหนึ่งซองเท่ากับสิบสามกรัม กินสองซองก็เท่ากับไข่ขาวแปดฟองนะคะ เป็นโปรตีนทางเลือกที่ดีมากๆเลย